ทุกคนแถวนี้มีแต่ร้านแบรนด์เนมนะ แต่ว่า ทุกอย่างปิดหมดเลยค่ะ อาจจะเปิดช่วงหน้าร้อนก็ได้เนาะเพราะว่าเดือนนี้ก็ยังหนาวอยู่เนาะ ก็แล้วก็ โอ้โห รักกันอะไรปานนี้วันนี้ <laughs> รักกันปานจะกลืนค่ะวันนี้ สองพี่น้อง เขารักกันมากค่ะ ปกติเขาเป็นคู่กัดกันเด้อค่ะ เขาบ่แม่นคู่รักเด้ ปกติเขาเป็นคู่กัดกันนะคะ แต่วันนี้เขารักกันมากค่ะ เมื่อกี้สารจะบอกมาตรงนี้มีแต่ร้านแบรนด์เนมเต็มเลยนะ มีหลุยส์วิตตองมี มีหลายอย่างเลยค่ะ แต่ว่าปิดหมดทุกอย่าง อาจจะเปิดช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้ก็เป็นแค่เดือนสองเองเนาะมันก็ยังหนาวหนาวอยู่แล้วก็ ลูกค้า นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
Jag ska också dricka vatten. Alla ska dricka vatten.
เนาะ
Ja.
แล้วก็
Jag pengar.
มีความรู้สึกว่าเราจะหาที่กินข้าวไม่ได้นะ อุ้ยพอแล้วไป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 
Nej. Den här, den.
ไปไปไป
Du räddar den.
ไป
Ja.
โอ้ยรักกันปานจะกลืน
Räddar den. Nej, den är slut. Vi måste ha andra.
นะคะหลุยส์วิตตอง
Vi aldrig tappa bort den där. Vi får alla.